ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีทาง FC นะครับ ทางช่อง YouTube ออนซอนถิ่นอีสานนะครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางมานะครับ ดูนะครับ ปู่ที่จะเตรียมงานในวันที่ 9 นะครับ พุทธาภิเษกนะครับ ผมพระศิวลี ในงานวันที่ 9 น่าจะมีแจกวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็มีโชคมีลาภนะครับ ฝาก FC นะครับ ในวันที่ 9 นะครับ ในวันที่ 9 เด้อนะครับ FC ทุกท่าน วันนี้น่าจะได้แนวทางไปก่อนนะครับ น่าจะได้แนวทางน่าจะเป็นแนวทางสูตรคำนวณนะครับ สูตรคำนวณของปู่สถานธรรมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเด้อนะครับ FC ทุกท่าน แล้วก็ตัวเลขอยู่ที่เสาไม้คูณนะครับ ออกทั้งปีนะครับ ตัวเลขออกทั้งปีนะครับ ตัวเลขอยู่ที่เสาไม้คูณ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับ นี้ในวันที่ 9 นะครับ ตอนนี้ปู่ก็เตรียมนะครับ เตรียมที่จะจัดงานนะครับ ในวันที่ 9 นะครับ พุทธาภิเษกนะครับ พระศิวลีนะครับ พระศิวลี ตอนนี้ปู่ก็ได้
ลง โอ้ ต้องลงซะก่อน
โอ้ นะครับ ดูปู่ บ่แม่นธรรมดานะครับ สูงนะครับนี่ 3 เมตร 4 เมตรนะครับ ปู่ขึ้นไปเฮ็ดนะ ขึ้นในมัดนะ นู่น ปู่ขึ้นในมัดได้สายสิญจน์ เตรียมงานในวันที่ 9 นะครับ เตรียมงานในวันที่ 9 เด้อนะครับ FC นะครับ ท่านไหนเดินทางมาก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ ในวันที่ 9 กลับบ้านพอดีแล้วครับพี่น้อง กลับบ้านมาเที่ยวสงกรานต์อยู่บ้าน วันที่ 9 ตรงกับวันอะไรเหรอ วันนี้วันเสาร์พอดีนะครับ เป็นวันหยุดนะครับ วันเสาร์ วันที่ 9 วันเสาร์ พี่น้องก็กลับบ้านพอดีมั้งเนาะ กลับบ้านมาเที่ยวสงกรานต์ กลับบ้านสงกรานต์กัน พี่น้อง FC นะครับเด้อนะครับ อยู่ใกล้นะครับเนาะ ก็สามารถเดินทางมาร่วมงานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ออนซอนถิ่นอีสาน ทางเพจอ้ายพองพอง 99 แล้วก็เพจอ้ายพองพองคนเดิมนะครับผม ปู่ แบตผมจะหมดแล้วปู่ โดดขึ้นโดดลง ผมว่าเมื่อยขาแท้ๆ ที่นี่ ยามมาแลงนอนปานหยังนี่นี่ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ สูตรคำนวณของปู่สถานธรรมลงมาแล้วนะครับ เอาน้ำถวายปู่นะ บ่าวอีสาน สูตรคำนวณนะครับ วันนี้เอาสูตรคำนวณไปก่อน เดี๋ยววันที่ 9 นะครับ รอตัวเลขในงานพุทธาภิเษกนะครับ วันนี้เอาสูตรคำนวณไปก่อนนะครับ หลังจากที่เข้ามานะครับงวดที่แล้วบนล่างเลย
วันที่เท่าไหร่
ฮะ
เดี๋ยวต่อไปวันที่เท่าไหร่
งวดวันที่ 16 เมษายน 2565 เลขออกวันเสาร์
เป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขคำนวณ
วันพระ
กำลังวัน
ขึ้น 15 ค่ำบ่ คืนนี้เนาะ ขึ้น 15 ค่ำนี้เนาะ
ขึ้น15ค่ำสิ ขึ้น15ค่ำวันหวยออกคุณ
เขียนผิด มันหลายอย่างหลาย
16 ครับ
อันนี้หลวงตาเขียน16
โยนโทษนะคะโทษนะคะกระจัดกระจาย โทษนะคะ หลวงพ่อเจ้าค่ะเทียนชัยอะไรเนี่ย อยู่ที่วัดนี้ก็มีไอ้อยู่ร้านนี้ก็มีค่ะ แต่แพง2,200
ไม่เอาขนาดนั้น เอาด้ามที่มันตรงๆที่เห็นวางอยู่น่ะขาวๆนั่นน่ะ
ไม่หมายถึงที่นี่ค่ะที่พุทธสงฆ์เนี่ยที่ไปซื้อของ
ไม่เอาไม่เอาอันนู้นแล้ว
เงินอยู่นั่นนะคะอยู่ในถุงนะคะ
โอเคโอเค
นึกว่าหลวงตา
บอกเจ้าต้อมแล้วเอาอันนั้นแหละเขาโทรไปย้ำ <coughs> ไปย้ำบ่อยๆหน่อยบอกว่าเทียนชัยเอาที่ขาวๆตั้งที่ชันๆอยู่ข้างฝานั่นน่ะ
มันยาวไหมคะ
กับเม็ดนึงนั่นแหละที่พึ่งอันนั้นน่ะใช้อันนั้นได้ ให้เอามา5 ท่อนน่ะ7มา
7มา
4มา1มา
วันยามใช่ไหมแม่ ยังไงก็ต้องจุ่มน้ำก่อน
8
จับจุ่มน้ำก่อนเลยค่ะแม่
5
ไม่ดำดำไว้เฉยๆ
คือแบบห้า
ใช่เพราะว่ามันยังร้อนอยู่เลย
ห้า
ถังเขียว
5
ถือเลขมักอยู่
ลงน้องใหญ่เลยใช่ไหม
ห้อยด้วย2
ใส่แซ่มันวะ แค่นี้ไม่ให้ถูกเปลือกตรงนี้เนาะ อันนั้นมันความใส่เนี่ยน้ำ
ห้อยด้วย2
ก็ให้ถูกไก่ถูกข้างล่าง
ขึ้นด้วย9
ไม่เป็นไรเนาะ ข้างล่างข้างบนได้ ก็ให้เหยียบ
มองเห็นอะไรไหมเนี่ย
เลยลงตา
มองเห็นอะไรไหม
น้ำเยอะไหม ไม่เยอะหรอกค่ะแม่ได้ครึ่งนึง
เลขที่จะมาในวันนั้นมี3หางก็คือ
เอาตัวใหญ่ๆนะปู่ เขียนตัวใหญ่ๆเลยครับ
อาจารย์เพิ่นบ่เห็น
เอาใหญ่ๆเลยนะครับ
เอาง่ายๆแบบโต้นะครับ
นี่ ได้ คำนวณเสร็จแล้วใช่ไหมครับปู่นี่
เสร็จแล้วเหลือแต่จับคู่แล้วบัด
นะครับเสร็จแล้วนะครับ จับคู่ให้แล้วนะครับ
7
มาแล้วครับ7
7
7อะไรรอดูกัน 7 4
7 4 5
7 4 5
เลขสูตรเด้อพี่น้องเลขสูตรเลขคำนวณเลขกำลังวันนะครับ
4นะครับ
ของปู่สถานธรรมนะครับ
ปู่บอกว่ามี3ชุด3หางวันนี้ 4 1 7
4 4 1 7
คนที่แล้วมีเก่าบ่ข้างบน
ไม่มีครับ
บ่มีเนาะ
หมด
หลอดมาพี่หมดเลยมา1มา8มา6
ครับ
4 1 7อีก2อีกก็คือ8 5 9 มี3 หาง
8 5 9
เดี๋ยวมองเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณน้อง
3ชุด3ตัว3ชุด3หาง
แค่นี้แหละ
7 4 5
มาแน่นอน 1,000,000%
สองตัวได้หลวงปู่
มาแน่นอน1,000,000%นะครับปู่งั้น
สองตัวหลวงปู่จับให้บ่
บัดนี้สองตัวล่างบนเล่นได้เลยเด้อ
3ตัว4 1 7
ครับบน
2 ตัว
สองตัวบนล่าง
ล่างเลยสองตัวบนล่าง
ครับ
ก็คือ5 2
5 2อันนี้ไปบนไปล่าง
ไปบนไปล่าง5 2
5 2เลขตัวนี้มันพยายามที่จะออกมาให้ได้ มันทำไมมันจึงไม่ออก คราวนี้เขาปล่อยออกมาแล้วก็คือเลขของพระเจ้าแผ่นดิน10ออกมาแล้วคราวนี้ก็เหลือแค่1 2แค่นี้แหละ
1 2
มีแค่นี้ป่ะครับปู่
มีแค่นี้
บนล่าง
ขึ้นหน่อยจำนวนนี้
ทำนี้แหละ
นะครับสำหรับ
ชัวร์
แนวทางของปู่สถานธรรมนะครับเป็นสูตร
บุญล้างตาบุญล้างตา
นะครับเป็นสูตร
เจริญพร
นะครับเป็นสูตรเด้อนะครับ FC ทุกท่าน
เ
ก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ
ขียนสายเรียนให้แน่ลูก
ครับในงวดวันที่ 16 เมษายน
สายเรียน
เดี๋ยว
2565 นะครับ3ตัว3ชุด3หาง 7 4 5 4 1 7 8 5 9 2ตัวนะครับไปบนล่างเลยนะครับ52กับ12นะครับ FC ทุกท่าน
เอาสายวิ่งวิ่ง
สายวิ่งสายเรียนสายขยัน
ไทยแลนด์
นี่คือสายวิ่งเด้อ
วิ่ง7โอ้ตัวเดียวเลย
7 ตัวเดียว7 ตัวเดียวโคโลเลยนะครับผมตัวเดียวโคโลเลยเอา
ตัวเดียวแขน
นะครับสำหรับ แนวทางนะครับ วันนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็น สูตรคำนวณของปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับ
อันนี้ของไผ เนี่ยคือบ่ให้ไว้ ก็บ่ออกไปนอกไปซื้อเอาไหม
เอาไว้ก็ได้
พี่น้องงวดนี้ ให้หน่อยนะครับนี่สองตัว
น้อย
หลวงตาเมื่อย
ครับหลวงตาเมยก็เลยให้หน่อยบ่
กับเลขอยู่เสาเอาเลขอยู่เสาให้ไปเบิ่งนำเด้อ
ครับก็จะเรื่องเอกสารนั้นปูเนาะ อันนี้ก็ตัดเลนน้ำนะครับเด้อครับตัดเลนเอาน้ำนะครับตัดเลนด้วย451759นะครับสำหรับส
นี่ก็ซ้ำเลขอยู่เสาล่ะ
เห็นบ่แม่นเนาะ
คล้ายๆกัน5
ครับแม่นก็ซ้ำเลขอยู่เสาอยู่นะครับตัวนี้ชุดนี้นะครับ
9
จัดไปนะครับพี่น้อง FC ปะปูสิลงแล้ว
อยู่เสามันหลอกคอมหมดแล้วนะที่เนี่ย
ครับอยู่เสาออกเบิดแล้ว
มันหมดออก
นะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับได้แล้วเด้อครับเป็นสูตรคำนวณ นะครับมันในงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 นะครับจดไว้แคปไว้นะครับ อันนี้คือเป็นสูตรคำนวณนะครับสูตรคำนวณก่อน เดี๋ยวรอในวันที่ 9 อีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ 9 นะครับเป็นงานพุทธาภิเษกนะครับอาจจะมีทำพิธี
เอามาให้แม่ตะเพียนถือไว้แม่เธอไทยเอา
โอ้นี่ครับโอ้เดี๋ยวให้ดาราเนาะเสียดายเนาะให้ดารา ถือให้หน่อยผมก็ ถือคนเดียวนะปวดแขนเนาะดาราไม่ถือให้เนาะนี่ อ้าวยกขึ้น
ยกขึ้นใกล้ๆนายเจ้าของ
อย่าบังหน้าตัวเองอย่าเป็นความสวย
นี่แม่ยกขึ้นเขาเกณฑ์ทหารยกเนี่ย
นะครับสำหรับในงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 นะครับสูตรคำนวณของปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับได้
ผู้ที่ออกผู้ที่ถือก็คือแม่ตะเคียนทอง
7 ผู้ที่ถือนะครับรางวัลที่ 1 ผู้ที่จะออกรางวัลที่ 1 คือแม่ตะเพียนนะครับยืนยิ้มปุยๆอยู่นี่แหละนะครับตอนนี้เพิ่นอดหัวอยู่นะครับ พี่น้องจดไว้แคปไว้นะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม นะครับสำหรับงวดนี้วันที่ 16 เมษายน 2565 นะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับผมกับแนวทางของปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับขอบคุณนะครับผู้ที่ถือป้ายให้วันนี้นะครับคือ แม่ตะเพียนทอง บอกมาแล้วครับ82นะครับปิงกัดขานะครับปิงกัดขาแม่ตะเพียนนะครับปิงกัดขากัดทั้งใต้ต่างหาก <laughs> กำลังกัดขาทั้งใต้หัวละ82นะครับ ผมตีให้829เด้อป้าเพียนปิงกัดขานั่นนะ
ไปต้องเข้า
ครับ829นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณป้าเพียนนะครับที่ถือป้ายให้นะครับขอบคุณครับ
ตัวออกนี่เว้ยกว่านี่ก็มาขูดเอาไป
นะครับผม
<laughs> ไม่ได้รับได้นอน
นะครับผมสำหรับแนวทางของปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสำหรับสูตรคำนวณนะครับ FC นะครับชอบตัวไหนก็จดไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอดูรอชมนะครับในวันที่9นะครับวันพุทธาภิเษกพระศิวลีนะครับในวันที่9อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะได้เป็นตัวไหนกันนะครับสำหรับ ที่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับอยู่ที่บ้านคอยตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสูตรคำ